จมูกก็โด่งนะนี่ตื่นยังอ่ะครับ นะคะ
นะครับครับ
ถือไว้เดี๋ยวเรารีบอุ้ม ถ่ายวิดีโอไว้ให้
ถ่ายวิดีโอไว้เหรอลูกถ่ายวิดีโอตอนหนูร้องเหรอลูกไม่ใช่หนูดูเหรอลูกนะคะลูกนะ
ให้ดูไว้
ลองแม่ไปหาหมออะไรก่อน
หมอนวรัตน์ค่ะ
พักหรือเปล่า
คะ
พักหรือเปล่าพี่ไปทันไหม
ไปเห็นบอกหมอเขายังอยู่นะคะไม่ได้ไปไหน โอ้
ได้เวลาปี
โอ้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  โอ้โอ้
เวลาปีห้มอยังอยู่นะเดี๋ยวก็อุ้มไปทางโน้นเลยนะเผื่อไปตรวจ
โอ ค่ะ โอ้โอ
ได้เว้ลากรี๊ดแล้วบางทีกรี๊ดกรี๊ด
โอ้ โอ
นอนนอนต่อน้อนต่อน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 อนนอน
เก่งจังเลยน้องแป๊บเดียว
นอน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 นะคะ
โอ
นอนนอน้ลูกนอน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 นะอีกสัก10 นาทีป้าเสื้อที่ติดขาออกนะอย่าไว้นานนะคะไว้นานมันเหนียวมันแกะยากนะจ๊ะ
ค่ะ
และถามหมอว่าหนูที่ฟ้าหนูมันลูกคอที่ฟ้านะโอ้ค่ะใครเก่งค่ะลูกเก่งเก่งค่ะ ปล่อยข้างเฉยๆปล่อยข้างเฉยๆแม่จ๋า เอาไปเลยหาหมานี้เลย
อื
หาหมานี้ไปเลย
ม โอ้โห
นะ
คนเก่งร้อง